สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมครุสอับดุลลาฮิมกันในช่องมองสันเกมเมอร์นะก็วันนี้ผมจะมาแจก add-on กันอีกแล้วผมก็เป็น add-on เกี่ยวกับ map BedWars นะฮะซึ่งเป็น add-on ที่ผมสร้างเองด้วยนะผมก็วันนี้ add-on ที่ผมจะมาแจกก็คือ add-on NPC Trading BedWars Addon นั่นเองนะผมนะเป็น add-on NPC ขายของใน map BedWars นั่นเองนะผมมาเป็นแบบเสร็จเลยนะผมคือเอามาวางไข่แล้วก็ใช้ขายของได้เลยนะผมนะซึ่งเป็น add-on ที่ผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะฮะสร้างเองเลยนะเขียน add-on เองเลยอะก็เลยจะเอามาแจกนะผมนะก็ โอเคก็เดี๋ยวเราจะมารีวิว add-on กันนะผมวันนี้นะแล้วก็สอนใช้งานอะไรพวกนี้นะผมนะก็ลิงก์โหลดทุกอย่างจะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะผมนะลิงก์โหลด add-on จะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนลง add-on ไว้ให้ด้วยนะสำหรับใครที่ลงไม่เป็นนะผมก็ขั้นแรกก็ไปโหลด add-on แล้วก็ลง add-on กันให้เรียบร้อยก่อนนะคำอธิบายทุกอย่างลิงก์โหลดจะอยู่ที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปนะผมโอเคก็ไปโหลด add-on กันให้เรียบร้อยก่อนเลยนะฮะโอเคครับเมื่อท่านผู้ชมลง add-on เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ add-on เข้าไปใน map กันดีกว่านะฮะวิธีการใส่ add-on เข้าใน map เนี่ยได้อยู่2แบบนะผมถ้าเกิดสมมติท่านผู้ชมมี map อยู่แล้วใช่ปะกดตรงนี้ฮะนี่ตรงนี้ปะตรงรูปดินสอเนี่ยตรงเนี้ยกดเข้าไป setting world แล้วผมแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่นะฮะแต่ถ้าเกิดใครจะ create world ขึ้นมาใหม่ก็กดตรง create new world ตรงนี้นะฮะผมจะกดไป create new ให้ดูแล้วกันนะไปที่ create new world โอเคครับก็ add-on ของเราจะอยู่ตรงนี้นะผมนี่ตรงนี้นะครับ add-on จะลง add-on ของเราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่จะอยู่ตรง resource pack กับ behavior pack นะฮะซึ่งท่านผู้ชมลงมาเสร็จแล้วเนี่ยก็กดตรงคำว่า my pack ใช่ปะปุ๊บนี่เราก็จะเจออันนี้ผมนี่ BedWars Trading Addon นะผม MCPE นะฮะก็เป็น add-on ที่ผมสร้างเองเนาะเห็นปะมันจะเขียนว่า create by บัง 303 Gamer นะฮะอันนี้ก็จะเป็น add-on ของผมเนาะโอเคก็วิธีการใส่ทำยังไงวิธีการใส่กดตรงคำว่า my pack นะฮะคลิกที่ตัว add-on แล้วกดตรงนี้นะครับปุ๊บทีนี้ add-on ก็จะใส่เข้ามาตรงนี้นะผมนะหลังจากนั้นพอเราใส่ตรง resource pack ใช่ปะให้ไปเช็คตรง behavior pack ด้วยคืออันล่างนะฮะกดดูส่วนมากมันจะใส่ให้อัตโนมัติอย่างนี้ผมจะก็มาเช็คไว้ด้วยนะถ้าเกิดมันใส่แบบนี้ก็แบบใช้ได้นะฮะโอเคแล้วก็กดตรง setting ตรงเกมต่อแล้วผมก็จะตั้งชื่อเป็นตั้งอะไรก็ได้ผมนะแล้วก็ create new เอาเป็น creative แล้วกันนะฮะปรับเป็นแบบโล่งแล้วก็คลิกเปิดพิกัดครับทีนี้ก็พอตั้งค่า map ก็แล้วแต่เรานะจะตั้งยังไงก็ได้ผมนะก็เน้นใส่ให้นอนให้เรียบร้อยแล้วก็กด create world ไปได้เลยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ผมสำหรับการใส่ add-on นะผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map พร้อมกันนะโอเคตอนนี้ก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเค add-on นี้ผมจะมาเป็นไข่นะผมนะเรากดไปตรงนี้ปุ๊บแล้วผมแล้วก็กดไปที่ช่องนี้นะฮะแล้วก็ไปที่ช่องไข่นะผมทีนี้เราก็จะเห็นว่ามันจะมีไข่เพิ่มมา5ใบนะนี่1 2 3 4 5ผมเป็นไข่ที่เข้ามากับ add-on ของผมนั่นเองนะฮะก็ลองหยิบมาดูนี่ผม BedWars Trading B นะผมก็คือของทีม Blue นั่นเองเนาะหยิบมาให้ครบนะฮะมีทั้งหมด5ใบเนาะโอเคมาแล้วก็จะมี Trading Weapons ด้วยนะผมแยกนะครับ Trading อาวุธนะฮะโอเคเรามาดูกันดีกว่าคืออะไรนะผม BedWars Trading B เนี่ยก็คือของทีม Blue นั่นเองเห็นปะตัว B จะเป็นสีฟ้าผมก็คือของทีม Blue นะฮะ BedWars Trading R ก็คือย่อมาจาก Red นะผมสีแดงเนาะนี่ BedWars Trading Green ของทีมสีเขียวนะครับแล้วก็ BedWars Trading Y ของทีมสีเหลืองนะครับถามว่าไอ้สี่ใบเนี้ยมันแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวผมจะลองโยนให้ดูนะปึ๊บ มันจะเป็น NPC แบบนี้นะผมนะแต่สังเกตว่ามันจะกด trade ได้นะฮะ ปุ๊บเห็นปะ ก็จะเป็นของในแบบ BedWars นั่นเองนะฮะ นี่ของทีม blue สิ่งที่แตกต่างกันก็คือสีของบล็อกขนแกะจะไม่เหมือนกันนะนี่เห็นไหม BedWars Trading Blue คือของสีทีมสี blue ใช่ปะ ถ้าเกิดเป็นของทีมสีแดง บล็อกขนแกะก็จะเป็นสีแดงผมนะเห็นปะจะเป็น NPC ยืนแบบนี้นะนี่ครับเป็นสิ่งมีชีวิตยืนอย่างนี้แล้วขายของได้นะ ถ้าของสีเขียวก็จะเป็นขนแกะสีเขียวนะครับ เห็นปะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ของทีม yellow เนาะก็ไปวางกันให้ถูกทีมผมมีทั้งสีฟ้าสีแดงนะผมสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะผมนะก็เป็น4ทีมหลักนะผมนี่ ครับผมจะลองเลื่อนให้ดูราคาของมาชัดๆนะฮะ ประมาณนี้เลยนะจะมี pickaxe มีอุปกรณ์อะไรของ map BedWars ขายครบทุกชนิดเลยนะนี่ผมพยายามจะเอาให้ครบตามเซิร์ฟเวอร์เลยนะผม ส่วนราคาผมก็พยายามจะตั้งให้ใกล้เคียงกับเซิร์ฟเวอร์มากที่สุดนะ ประมาณนี้นะผมนี่ นะครับมีฟองน้ำมีอะไรอาหารเรียบร้อยนะครับ นี่อันนี้ก็ของสีแดงนะครับนี่ของสีแดง ประมาณนี้นะฮะ แตกต่างกันอาจจะแตกต่างกันแค่สีของบล็อกเนาะเห็นปะของสีเหลืองกับบล็อกสีเหลืองนะผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาดู BedWars Trading Weapons กันบ้างดีกว่านะฮะBedWars Trading Weapons จะเป็นPiglin Brute แบบนี้ผมก็ลองกด trade ดูนะฮะปึ๊บBedWars Trading Weapon ก็จะตามชื่อผมก็จะเป็นพวกอาวุธนะผมนี่พวกดาบพวกอะไรอย่างเงี้ยชุดเกราะนะฮะ ชุดเกราะเนี่ยผมเอาตามเซิร์ฟจริงเลยเนาะคือมันจะมีแค่กางเกงกับรองเท้านะผมราคาก็ตั้งตามเซิร์ฟจริงนะฮะ เห็นปะ นี่ผมนะแล้วก็มีธนูลูกธนูนะผมนะแล้วก็มีน้ำยาตามเซิร์ฟนะผมนี่มีน้ำยากระโดดสูง speed ย่องล่องหนอะไรอย่างเงี้ยนะผมแล้วก็มีหิน warp ผมมีถังน้ำนะฮะขายนะครับตามนี้เลยเนาะก็ของผมก็ดูแล้วก็ถือว่าค่อนข้างครบนะผมตามเซิร์ฟจริงเนาะ อาจจะมีหายไปบางอย่างบ้างนะผมเพราะว่ามันไม่มีนะก็พยายามเอาให้ครบที่สุดนะฮะ ก็ประมาณนี้ผมนะโอเคประมาณนี้ผมสำหรับตัวNPC ใน add-on นี้นะฮะก็จะมีทั้งหมด 5 ตัวเนาะโอ้ยครับเดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมจะลองไปสาธิตการใช้ add-on ให้ดูนะว่า add-on นี้มันใช้ยังไงนะผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่า add-on นี้เวลาไปใช้กับแบบ BedWars จะใช้ยังไงนะฮะโอเคครับสมมุติว่าอันนี้เป็น map BedWars ที่ผมจะใช้ในการทำนะก็ อย่างแรกเลยที่คุณจะทำก็คือให้เนี่ยสร้างเป็นที่อยู่ของ NPC นะผมนะจะสร้างเป็นร้านขายก็ได้สวยๆก็ได้ผมอันนี้ผมก็สาธิตให้ดูก็เป็นที่ยืนแบบนี้เลยนะฮะโอเควิธีการง่ายก็คือให้เราหยิบ ไข่ของทีมสีนั้นๆมาวางเลยนะผมอันนี้ก็เป็นทีมสีฟ้าใช่ปะผมก็จะเอาไข่ของทีม blue มาวางผมแบบนี้ ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเป็น NPC ยืนขายแบบพร้อมใช้งานเลยนะเห็นปะ เนี่ยแล้วก็ซื้อของขายได้เลยเรียบร้อยนะผมเห็นไหม ส่วนอีกอันนึงก็วางเป็น ของ weapons นะผมก็คือต้องมีร้านขาย2อันนะก็คือขายบล็อกตัวหนึ่งนะผมนี่ขายบล็อก1ตัวนะฮะแล้วก็ขายอาวุธ1ตัวเนาะที่ผมแบ่งเป็น2ตัวเนี่ยเพราะว่าถ้าสมมติเอามาไว้ในตัวเดียวกันใช่ปะ แถบเนี่ยมันจะยาวลงไปถึงข้างล่างเลยนะผมก็เลยคิดว่าแบ่งเป็น2ตัวเนี่ยก็ซื้อสะดวกดีนะฮะเห็นปะ นี่จะแบ่งแยกนะผมมันจะทำให้ซื้อสะดวกเนาะ โอเคก็สร้างพวกเครื่องปั๊มของอะไรให้เรียบร้อยเนาะเนี่ยก็ไปสามารถไปซื้อได้เลยเห็นปะ นี่ครับแล้วก็ไปซื้อผมจะลองซื้อให้ดูก็ได้ นี่นะก็จะมี ขนแกะนะครับผมมีเทราคอตต้ามี end stone นะผม บันไดบล็อกไม้นะครับ สามารถกดซื้ออะไรได้หมดเลยนะ บล็อกไม้เนาะ บันไดนะครับ นี่แล้วก็มี pickaxe อะไรครบทุกอย่างนะผมนี่สามารถโหลดแล้วก็ไปใช้เล่นใน map จริงได้เลยเนาะ มานี่นะครับมีครบแล้วแอปเปิลทองอะไรมีหมดนะฮะ เดี๋ยวมาดูอาวุธกันบ้างดีกว่าอาวุธก็ตามนี้นะครับนี่ อาวุธตามนี้เลยนะฮะมีกรงมีชุดเกราะอะไรครบนะครับ นี่ธนูมีหมดนะฮะ ผมจะลองซื้อแบบ emerald บ้างนะนี่ก็จะมีชุดเกราะเพชรนะครับผมนี่ชุดเกราะเพชรนะฮะ แล้วก็มีหิน warp นะผมน้ำยาต่างๆนะฮะปะ ซื้อได้หมดเลยนะครับ นี่ผมสามารถซื้อได้ทุกอันเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับ add-on นี้นะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะผมวันนี้ก็เป็น add-on NPC Trading BedWars ที่ถือว่าค่อนข้างครบมากๆเลยนะผมเหมาะกับการที่ใครกำลังแบบหาพวกระบบขายของง่ายๆอยู่ก็โอ้โหอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนผมสามารถนำไปใส่ใน map แล้วก็มาวางก็ซื้อของได้เลยนะผมนะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปสอนพวกระบบปั๊มของระบบต่างๆใน map BedWars ที่ผมเคยสอนไว้ให้ด้วยนะเผื่อแบบใครกำลังหาระบบในการสร้าง map BedWars อยู่ก็สามารถไปดูที่คำอธิบายใต้ล่างคลิปให้ได้เลยนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะสามารถลองไปดูกันได้เลยนะครับโอเคก็โหลดแล้วก็ลองมาใช้กันดูนะผมก็เป็น add-on ที่ใช้งานง่ายดีผมแล้วก็ผมสร้างเองด้วยนะครับโอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ